สามีไม่ยอมแน่ๆดิฉันให้แอนนาอยู่ที่นี่ไม่ได้ สามีดิฉันจะอาละวาดแน่ๆเขาจะโกรธมากดิฉันกลัว ดิฉันจึงเก็บข้าวของและพาแอนนาหนีไปด้วยกัน เราสองคนไปเช่าห้องอยู่ที่ชนบทแห่งหนึ่งที่ห่างไกลจากบ้านของฉันในเมือง พวกเรามากันไกลเกินจะถอยหลังกลับไปที่บ้านแล้ว เงินของเราก็เริ่มจะหมดหลังจากที่พวกเราใช้มันในการดำรงชีวิตในแต่ละวัน แอนนาบอกว่าหล่อนจะหางานทำ ในช่วงแรกๆนั้นหล่อนก็ขายน้ำหอมที่เอามาด้วย เราได้เงินจากการขายน้ำหอมบางก้อน และเราก็ใช้มันในการอยู่ด้วยกันสักประมาณสามเดือน กระทั่งเงินของพวกเราค่อยๆร่อยหรอลงเรื่อยๆ และเงินของพวกเราก็ลดน้อยลงทุกที ในช่วงที่พวกเรายังมีพอกินพอใช้ดิฉันก็มีความสุขมากที่ได้อยู่กับแอนนาผู้หญิงที่ดิฉันรัก แต่อีกใจดิฉันก็แอบกลัวว่าสามีของเราจะตามหาเราพบ ดิฉันกลัวเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้แก้ปัญหาที่พวกเราทำค้างเอาไว้ แต่พวกเราก็หนีออกมา สามเดือนผ่านไป พวกเราพยายามจะหางานทำ เพราะตอนนี้เงินเริ่มจะไม่พอใช้ พวกเราต้องหาเลี้ยงตัวของพวกเราเอง โดยที่ไม่มีสามีอีกต่อไป มีหลายครั้งที่ดิฉันคิดจะกลับไปที่บ้าน ไปคุยกับสามีให้รู้เรื่องเพื่อจะขอหย่า เราอาจจะตกลงกันได้ เรื่องค่าใช้จ่ายภายในบ้าน และฉันก็จะยุติความสัมพันธ์กับเขาอย่างไม่มีอะไรติดค้างกัน ก่อนที่ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่างนั้นก็ตามงานไม่ได้หาได้ง่ายๆ ตอนที่ฉันอยู่กับแอนนา เราสองคนเป็นผู้หญิงด้วยกันทั้งคู่ แทบจะไม่มีตำแหน่งไหนที่รับเราเข้าทำงานในบริษัทเลย ส่วนใหญ่แล้วที่บริษัทพวกเขาจะรับแต่พวกผู้ชาย จะเป็นส่วนใหญ่ เราไม่ได้เรียนสายงานที่กว้างขวางมากขนาดจะหางานทำได้อย่างง่ายดาย ดิฉันกับแอนนาไม่มีทางเลือก พวกเราจำเป็นต้องเลือกงานที่อิสระกว่านั้นที่ใครๆก็ทำได้ แอนนาบอกว่าหล่อนต้องการจะเปิดร้านอาหาร มันเคยเป็นความฝันของหล่อนด้วย ดิฉันก็เลยสนับสนุนให้หล่อนทำ แอนนาขายแหวนเพชรที่เป็นแหวนมั่นหมายของสามีของหล่อน เพื่อเอาเงินนั้นมาเปิดร้านอาหารเล็กๆของพวกเรา เราทำงานที่ร้านอาหารของพวกเราด้วยกัน ทำขนมหลายอย่าง ในทุกๆวันพวกเราเหนื่อยมาก แต่ดิฉันกับแอนนาเราสองคนก็มีความสุขดี แม้จะต้องใช้เวลาในการสร้างเนื้อสร้างตัว แต่พวกเราก็พออยู่ได้ ด้วยความรู้สึกที่ดีต่อกัน ดิฉันมีความสุข แม้จะทำงานหนัก แต่ก็ได้อยู่กับคนที่ดิฉันรัก เป็นความรู้สึกใหม่ที่ดิฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อน ตอนที่ดิฉันได้แต่งงานกับผู้ชายที่ดิฉันไม่เคยรัก กระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านไปหกเดือน ลูกค้าในร้าน มีคนหนึ่งเขาเป็นเพื่อนของสามีดิฉัน ดิฉันไม่ทันสังเกต เขาจำดิฉันได้ว่าดิฉันคือภรรยาของเพื่อนเขา เขากลับไปบอกสามีดิฉัน เรื่องของดิฉันที่ดิฉันอยู่กับแอนนา ไม่กี่วัน สามีก็ตามมา เขาตามมาพบพวกเรา ตอนที่ดิฉันกลับมาเห็นว่าสามีรู้แล้วว่าดิฉันกับแอนนาอยู่ที่ไหนด้วยกัน ดิฉันก็ตกใจ และพยายามจะหนีเขา แต่ดิฉันก็หนีไม่พ้น สาวใช้ของดิฉันฟ้องสามีเรื่องความสัมพันธ์ของดิฉันกับแอนนา สาวใช้รู้เห็นและยอมรับสารภาพความจริง ดิฉันกับแอนนาไม่ใช่แค่เพื่อนกัน สาวใช้บอกกับสามีแบบนั้นแล้ว ทำให้สามีดิฉันรู้อะไรมากกว่านั้น ดิฉันเถียงว่าไม่เป็นความจริงตอนที่ดิฉันกลับมาถึงบ้าน เพราะว่าสามีพากลับมาพร้อมกับแอนนา ดิฉันอ้างว่าที่ดิฉันหนีไปอยู่กับแอนนานั้นเป็นเพราะว่าดิฉันอยากจะช่วยหล่อนก็เท่านั้น ดิฉันพาแอนนาหนี เพราะสามีของแอนนาทำร้ายร่างกายหล่อน ดิฉันอ้างไปแบบนั้นว่าดิฉันอยากจะช่วย ผู้หญิงสักคน แต่สามีก็เชื่อสาวใช้ สามีไม่เชื่อว่าดิฉันกับแอนนาเป็นแค่เพื่อนกันอีกแล้ว ดิฉันขู่ว่าจะแจ้งความจับสามีของแอนนา ถ้าหากเห็นเขาทำร้ายแอนนาอีก หรือดิฉันรู้ภายหลัง แต่สามีแอนนาบอกว่าไม่มีวันที่ดิฉันจะทำได้ ไม่มีวันที่ดิฉันจะเอาเขาเข้าคุกได้ เพราะพ่อของเขาเป็นผู้มีอิทธิพลทางการเมือง และมีอิทธิพลต่อพวกตำรวจ ดิฉันจำต้องถูกสามีกักขัง เขาโกรธดิฉันมาก เขากักขังดิฉันเอาไว้ที่บ้านของตัวเอง และนี่ก็เป็นบ้านของเขา ดิฉันอยู่แต่ในห้อง สามีเอาแต่โมโห เราคุยกันไม่ได้เพราะจะพากันทะเลาะ ตอนที่ฉันต้องแยกกับแอนนา ดิฉันแทบทนไม่ไหว พ่อกับแม่มาหาดิฉัน พ่อกับแม่รู้ความจริงทุกอย่าง พวกเขาก็ผิดหวังในตัวดิฉันไม่มีใครรับได้ เรื่องของดิฉันกับแอนนา ทุกคนต่างก็รังเกียจสิ่งที่เราเป็น รังเกียจความรักของพวกเรา ดิฉันยืนกรานว่าต้องการที่จะหย่า อย่างไรดิฉันก็จะหย่ากับสามี แต่ดิฉันยังไม่กล้าพูด แต่ถึงอย่างนั้นดิฉันก็ต้องพูดให้ได้ สุดท้ายแล้วเหตุการณ์ก็บีบให้ดิฉันต้องการจะหย่า และต้องการจะฟ้องหย่าถ้าเกิดสามีไม่ยอมจะแยกทางกับดิฉัน สามีด่าว่าดิฉันด้วยคำหยาบคาย เขาบอกว่าดิฉันเป็นพวกลักเพศที่น่าขยะแขยง และดิฉันก็มีชู้นอกใจเขา เป็นหญิงหลายใจ เป็นหญิงสำส่อนและเป็นผู้หญิงที่เลวมาก เขาด่าดิฉันสารพัด ดิฉันไม่ได้เถียงหรอกนะ ดิฉันไม่อยากจะอธิบายอะไร ไม่มีใครเข้าใจ ทั้งพ่อแม่ ทั้งเพื่อน และก็สามีไม่มีใครเข้าใจดิฉัน ดิฉันแค่อยากจะอยู่กับคนที่ดิฉันรักและเริ่มต้นชีวิตใหม่ การแต่งงานเป็นเรื่องผิดพลาดที่สุดในชีวิตที่ดิฉันตัดสินใจ ดิฉันพร้อมที่จะอยู่ลำพังและรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ขอแค่ได้ก้าวออกไป ออกไปจากที่นี่ ออกไปจากบ้านหลังนี้ที่ดิฉันต้องอยู่กับสามี ดิฉันอยากจะเลิกกับเขา จบความสัมพันธ์ แม้ดิฉันจะกลัวมาก กับผลที่จะตามมาก็ตาม